นะ
โอเคฮะ
ตามนั้นโอเค
ครับผมแมตช์มาแล้วครับ แมตช์มาแล้ว
แมตช์การแข่งขันมาแล้วนะ
ครับซีนสองนะฮะ
โอเคครับนี่ครับฉากนี้ครับไมส์นะ
นะครับแมตช์เมืองฮะก็ เป็นแมตช์ที่จุดยุทธศาสตร์อยู่ตรงกลางนะครับนะตรงด้านกลางใครยึดตรงกลางได้ก่อนโอกาสชนะมีสูงมาก
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับบอกไว้ก่อนนะแข่งขันมาครับตรงกลางตรงนี้นะใครที่ยึดได้ครับชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเมื่อกี้ผมดูมาใครที่ยึดตรงนี้ได้นะชนะตลอดนะครับ
ครับ
จีกนานไหม
อีกสามวิเท่านั้นนะฮะวันนี้เราจะได้เห็นเกมเร็วหรือว่าจะเป็นการบุกแบบค่อยๆกระดึบกระดึบไปก็ต้องดูนะฮะโอ้แต่เหมือนจะเป็นเกมเร็วฮะเพราะว่า
ครับ ใช่
Insidious Gaming ฮะเริ่มเกมมาก็โผล่พุ่งขึ้นกลางเลยครับ
ครับ
เป็นรถถังเบานะฮะนำไปก่อนแต่ว่าก็ไม่ลืมครับที่จะเอารถถังหนักนะประกบกับเอ่อรถถังเบาอีกคันหนึ่งฮะไปทางซ้ายฮะ
ดูเหมือนว่า ไอ จี จะไม่ยึดตรงกลางนะแต่ปล่อยคันเล็กไปนะ กำลังหลักครับไม่มานะฮะส่งแค่ตัว ดับเบิลยู แซด คันเดียวครับที่รีบมายึดตรงกลางไว้ครับแล้วทางด้านของ พี วี พี Machinery ครับ ก็ไม่มายึดตรงกลางเช่นเดียวกันนะอุแปลกนะปกติมีแต่คนที่มายึดตรงกลางฉากนะครับแต่รอบนี้ครับ ไม่มาเอากันครับนะ
ครับ
หรือเขาอยากจะทิ้งชัยชนะไปแล้ว
ครับ
<laughs> ไม่ใช่นะอาจไปสูนเขาแล้วก็แต่ตรงนี้นะเราเห็นวันนั้นเห็น ที อี นะเฮ้ยใช่ป่ะหรือโยเลแมนที่มันต่อตัวขึ้นไปอะ
เออยอร์แมนครับ
โยเลแมนนะ อย่างเจ๋งไงครับนะ
อืมครับต่อตัวขึ้นไปแล้วโดนยิงยับเลย
ใช่ครับ
<laughs> ต่อตัวขึ้นไปอ่ะโดนยิงยับเลย
ลงไม่ได้ไงขึ้นได้ลงไม่ได้ครับนะ นี่ ก็มาดูกันครับ เขาวางแผนรอดักตีคนตรงกลางหรือเปล่าคุณ ดี ดับเบิลยู โอ นะ
ก็ดักไกลไปแล้วฮะเพราะว่า
ครับ
<laughs> แต่ละคนนี่คือไม่ออกจากฐานเลยครับ
ใช่
พี วี พี วี พี Missionary เนี่ยไม่ได้ออกไกลจากฐานเลยนะ
กับ อืม
แล้วก็แอบแอบอยู่ตรงเอ่อเนินเอ่อเขาเรียกอะไรทางขึ้นทางขึ้นเขาฮะ
ครับ
ส่วนทางฝั่งของ Insidious Gaming เนี่ยอ้อมไปทางซ้ายนะประมาณสามคันนะฮะขวาอีกสามคัน วันนี้กลายเป็นว่าเขาปล่อยตรงกลางเลยครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นการปะทะดุเดือดที่การปะทะที่ดูเดือดเกินไปนะ
แต่ผมว่านะครับเดี๋ยวมันบวกกันแน่ๆแต่ประมาณนาทีที่เหลืออีกสองนาทีสุดท้ายอ่ะเพราะฉะนั้นครับเราจะให้มิดบอลโซโล่ครับ
ครับตามนั้นนะ ได้เลยครับ
แล้วผมก็จะหลับครับ
ก็เดี๋ยวตอนนี้ฮะเดี๋ยวผม ผมคงต้องบอกผมต้องใช้
พอคุณใส่แว่นแล้วคุณพร้อมจะโซโล่แล้วอ่ะ
ต้องใช้สมาธิละ
นี
นะต้องใช้สมาธิในการดูเกมละ
่ ถอดแว่นดีกว่า
เพราะทำไมอะ
<laughs> ถอดแค่มาที่นี่เหรอ
อย่าเลยฮะเพราะว่าผมว่าผมต้องใช้สมาธิในการดูแล้วเพราะ
สุดยอดครับมิดบอลนี่ไม่ธรรมดานะครับหลังจากพากรถถังมามันไม่กี่แมตช์ครับเขาสามารถที่จะหลับตาพากได้ครับนะไม่ต้องดูเกมก็สามารถจะพากได้ครับไม่ธรรมดาเลยจริงๆครับ
ครับ ลืมตาอยู่ลืมตาอยู่แสงเข้าตา
แล้วโอ้โหนี่ลืมตาเลยนะฮะ
<laughs>
<laughs> เจ๋งว่ะเออเนี่ย
ตอนนี้ฮะกลายเป็นว่าครับ
ครับ
พี พี อ่า Missionary ฮะอยู่ตรงกลางนะสามคันสี่คันนะยังไม่ขยับไปไหนน่าจะตั้งแนวป้องกันแหละ
ใช่ ครับ
Insidious Gaming เองก็ป้องกันครับ แต่ว่าป้องกันหน้าฐานตัวเองฮะ
สองคู่นี้คู่นี้นี่รู้สึกว่าจะยืดเยื้อทุกเกมเลยนะ
ครับ เน้นไม่ประมาทนะฮะ และเหมือนจะเป็นการเจอกับรถถังสเกลนะของทาง Insidious Gaming ครับ พี พี เจอไปก่อนนะฮะ ถ้ามีโอกาสยิงอ่ะ รถถังสเกลพังแน่นอนครับ สเกลของทาง Insidious Gaming ฮะ เห็นว่าท่าไม่ดีครับ หลบเลย
เนี่ยครับ
โหเลยค่อนข้างดีนะนิดนึงครับ หลังจากนี้ผมต้องใช้สมาธินะฮะ น่ารู้สึกว่า เกมนี้ต้องยืดเยื้อแน่ครับ ผมกำลังมองข้ามช็อตไปฮะ
เหรอ
แนะนำว่าพีเอเซ่ครับ อย่ากวน <laughs> อย่ากวน อย่ากวน
ก็อย่างที่เห็นนะครับทางด้านของทีม พี วี พี เนี่ยกระจายกำลังกันตั้งมันรักษาชาติป้องกันเข้มแข็ง ถึงแม้ว่า ไอ จี ผู้มีแรงจะมายึดแย่งตรงกลางก็ช่างมันใครย้ำเราก็สู้ เออพอเถอะ ไม่ได้ละ
ก็ต้องใช้เวลาสักพักนะครับกว่าว่ากว่าที่สองเกมสองคนนี้นะสองทีมนี้ครับจะปะทะกันนะฮะ
ครับ ครับ
คือต้องบอกว่าเกมนี้แข่งกันแบบรัดกุมมากนะฮะไม่มีการประมาทหรือว่าผีผาม
ครับ ครับ ใช่ครับ
อืม
ครับ ครับ
ครับครับ
ครับ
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 ตอนนี้ฮะก็กลายเป็นว่าเป็นเกมแทบจะกลายเป็นเกมแนวรับของทั้งสองทีมเลยฮะทั้งสองทีมนี้
ไอจีอย่าอย่าให้ฉันเสียใจนะ
ครับ
นี่คือความเสียใจ ความเสียใจมันเป็นอย่างนี้บอกให้คุณวุฒิพงษ์ฟัง ต้องเจ็บต้องช้ำมากมายเท่าไรนะ พอละ อย่าเยอะเลยนะก็ยังไม่บวกกันสักทีนะ ยังตั้งมั่นกันอยู่ครับที่ฐานตัวเองนะครับ
ครับ
นะ เออนะครับ
คิดว่าน่าจะไปแย่งเทียร์กันครับตอนนาทีท้ายๆนะ
เออ อันดูบิดเอ็มพายนะครับกับทางด้านอีกทีมทีมอะไรวะ คู่ต่อไปอ่ะ เดี๋ยวดูให้
ไม่รู้ฮะ จำไม่ได้ครับ
อานูบิสเอ็มพายเจอกับลัชครับเป็นทีมใหม่ครับลัชนี่ครับกับอานูบิสเอ็มพายนะ
อ้าวอ้าวแล้ว และยังไม่กลับมาเป็นรถถังเบาของทาง Insidious Gaming ครับขึ้นอยู่บนเนินนะและยังไม่กลับด้วยครับเห็นเป็นรถถัง tier เอ่อ tier หนักนะรถถังหนักครับของทาง พี พี Missionary อยู่ ส่องจากไกลๆครับ
อย่าไปครับอย่าไป
จู
ตาดูมือพิมพ์ครับ อย่าไปครับอย่าไปมาถึงไม่ฝัดไม่เกียนครับอยู่กันในความสงบครับตาดูไปมือก็พิมพ์ไปนะครับผม นะมือขวาจับเมาส์ครับมือซ้ายจับคีย์บอร์ดครับอืมนะเตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ให้ดีนะเดี๋ยวการแข่งขันครับสนุกแน่นอนครับแต่หลังจากนี้อีกประมาณสองนาทีครับ
ครับผมตามนั้นนะ
เนี่ยอีกสองนาทีครับนะ อ่า นี่มันความจริงนะนี่มันสงครามจืดหรือเปล่า
ความจิตวิทยาจิตวิทยา
คุณ ดีดับเบิลโอ นะครับ คุณน้องหนูลูก เฟซบุ๊ก น่ารักบอกว่าอะไรวะ
ฟูรูด้า
ฟลู
ฟูรูด้าไงไม่เคยเล่นสกายริมอีกแล้วดิ
ลูด้า ไม่เคยอะไอ้ธนูไอ้ธนูปักกะโหลกนะ
เป็น ธนูปักหัวเข่า
เหรอ ไม่เคยได้สกายริมครับพอดีตอนนั้นที่มันมันสกิลลอสมันไม่ลดราคาครับ เลยไม่ได้ซื้อครับเอ้ยผมพูดอะไรออกไป นะ นะผมไม่ได้ผมไม่ได้ซื้อนะครับเพิ่งเพิ่งจะซื้อทอนไลท์มานี่เอง
โอ้จ้าซื้ออะไรนะซื้ออะไรนะ
<laughs> ซื้อกับสกายลาวครับ
สกิดสกิโลสกิโล
สกิดลาวครับ ซื้อสกิดลาวบอกเออ
โอ้ซื้อแพงมากเลยฮะ
มันลดราคาไงต้องรีบซื้อ
อ๋อโอเคฮะตอนนี้ครับยังป้องกันอยู่ฮะสำหรับทางอีซี
จบแล้วนะจบแล้วนะ
เอส Gaming จบแล้วฮะ
วันเดียวด้วย
จบแล้วฮะ
ครับนะฮะ
อืมตอนนี้ก็ยังไม่ขยับเขยื้อนนะฮะ
ใช่ครับ
ทีม
มันยังไม่ไปไหนอีกสองนาทีของฟันทองเลย
ผม ผมพูดเลยฮะใครขยับก่อนทีมนั้นชนะฮะ
ครับ
ตอนนี้เริ่มมีการขยับเกิดขึ้นแล้วครับ พี พี Missionary ฮะอ้อมมาทางด้านขวาฮะ
แล้วพี่มันขึ้นไม่ได้
เอ่อ ติดเนินฮะ
มันขึ้นมันขึ้นไม่ได้
คืออยากขึ้นเนี่ยอยากขึ้นจากขึ้นนะ
มันมันขึ้นไม่ได้ครับพี่มันมันเออ
รถมันหนัก
เออมันมันขึ้นไม่ได้รถมันไม่แรงเนี่ย
ครับ
นะครับ
อัตราเร่งมันน้อยฮะอ่า
นะฮะ
ตอนนี้ครับยังโอ้ยดูสถานการณ์ยัง เงียบเงียบอยู่ฮะ
ก็ตอนนี้นะครับทั้งคู่เนี่ยก็ยังไม่มีการปะทะกันนะครับยังบวกยังไม่มีการบวกครับ
ครับ
ยังอยู่ที่ฐานนะครับนะใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวครับ แล้วเวลาผ่านไปตอนนี้เหลือประมาณสองอาทิตย์ครึ่งนะครับถ้าทั้งคู่ไม่มีการปะทะกันอย่างนี้นะครับผมจะกดให้แพ้คู่เลยครับ
<laughs> ตอน
เออ
ตอนเนี้ยเป็นพี
ฮะ
พี Missionary ฮะเริ่มถบเข้ามาใกล้ๆแล้วครับ Insidious Gaming
แอ ด
Insidious Gaming ครับ
แอ ด
โอ้ย
นะยังครับอืมไม่ไหวนะฮะแอดเอ้ย
สามแล้วครับ
ต้องโดนเนี่ยสามต้องสามทีนะถึงถึงจะตกรอบต้องสามกากบาทใช่ปะ
ครับ
นะเออ
ตอนนี้เริ่มมีการเดินเครื่องแล้วฮะ
สองนาทีแล้วเฮ้ยนะครับ นะ สองนาทีครับ
โอ้โห
มันคือสองนาทีที่เราต้องเจอกัน โหลดนานนะ โหลดนานครับ
คุณปอนเสมอว่าเบื่อคู่นี้นะฮะ
ครับ
ผมไม่เบื่อครับ
อ่า
ผมรู้สึกมันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขฮะ
ใช่ครับ
ใส่แว่นละ
<laughs> เลอ
ใส่แว่นละฮะเวลา
นะ เวลามันเหลืออีกประมาณหนึ่งนาทีสามสิบวินาทีแล้วนะครับ
ผมมองเห็นดาว โอ้
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองนี่ไอจีร้องอย่างนี้เลยฮะ
ครับผม
รู้ว่าเหนื่อยจะใจ ไปเลยนะไปละนี่ไปเสี่ยงกันเลยครับเหลือหนึ่งนาทีครับไอจีครับไปเสี่ยงกันแล้วครับเนี่ย
ไปเลย ไปเลยแมกนัมนะฮะ
เนี่ย
ตอนนี้ก็มาแล้วครับนะ นำมาติดๆครับนำมาไกลๆครับเจอแล้ว
นี่ครับ จืดจืดจืดคุณสปีด้าบอกเครียดแทนครับอย่าไปเครียดครับนะ นะครับถ้าเครียดก็ไป เอ่อ หาอะไรทำนะดูไปครับแล้วก็ไม่ต้องเครียดไปหาไอ้นี่ฮะไอ้เวทครับมายกแล้วก็ดูครับนะจะได้แก้เครียดครับยกเวทซ้ายยกเวทขวากล้ามก็ขึ้นนะดูไอ้เกมไปด้วยนะครับแล้วด้านของไอตีครับอ้อมมากาบขวาครับมากันสามคันครับโดยที่ตรงกลางมีทิ้งไว้สองคันแล้วที่ฐานไม่เหลืออะไรเลยครับแล้วก็กาบซ้ายครับมีสเกลหนึ่งคันครับส่วนหน้าที่ พี วี พี ก็ตั้งรับกันอยู่ที่ฐานของตัวเองครับผม
ครับ
ยังตั้งรับกันอยู่ครับนะยังไม่ไปไหนครับ นะ
ครับผม ยี่สิบวินะฮะ
สิบเก้าครับแล้วมันกำลังจะเสมอกันครับเราจะได้ดูเกมที่สี่ในแผนที่เดิมครับคู่นี้เนี่ยครับผม อีดอีดอีด แพ้คู่เลยนะเนี่ยฮะแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับเสมอกันไปมาเล่นฉากนี้อีกรอบครับนะ โอ้เรามาดูพี่กิมจิกันดีกว่าเขาจะพูดอะไรบ้างนะครับ
พี่จิเขาก็คงทำหน้าเหมือนเราเขาคงบอกเออรู้สึกโอ้โหคัดจมูกเลยฮะ
เออ อืม ไม่ไหวเลยครับ
คัดจมูกฮะเออรู้สึกว่าเออจะ <laughs>
ผมก็ว่าแล้วครับมันต้องอย่างนี้นะครับเออเนี่ยเฮ้ยจะเป็นคนไหน
ผมเป็นไอ้คนขวาแล้วกันนะ
เออเป็นคนซ้ายก็ได้
เออผมว่านะฮะก็เมื่อกี้นี่แมตช์เมื่อกี้ไม่ค่อยไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เพราะว่าต่างฝ่ายเนี่ยต่างเออรอบคอบกันเกินไปฮะ
ผมผมว่าเออทั้งคู่เนี่ยคงจะหิวข้าวกันแล้วเพราะเวลาเนี่ยมันก็จะเที่ยงครับเลยยังไม่อยากจะบวกกันสักเท่าไหร่นะคอยยื้อเวลาครับรอคู่ต่อสู้หิวจนทนไม่ไหวแล้วก็สติสตแตกครับแล้วก็จะแพ้เองนะครับแพ้ให้ตัวเองครับผมว่าน่าเป็นอย่างนั้นครับคุณครับ
ครับครับผมว่าอย่างนั้นฮะจริง เอ่อพูดต่อดีครับ
อ่ะผมพูดเหรอเออแล้ว แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดยังมีการแข่งขันอีก แมตช์นึงนะครับเราจะใช้แผนที่เดิมนะครับถ้าเกิดทั้งคู่ยังเสมอกันเราจะให้แพ้ทั้งคู่ครับอีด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 
โอ้โหไม่ต้องทำหน้าเครียดก็ได้นะครับโอ้โห
ฮะ <laughs> นี่มามาผิดแล้วเนี่ยเออ
โอ้
มีใครแลกของเกมตีป้อมครับนะอืม ไม่ใช่นะ เออผมสั่งนะ
อืม
อ๋อยังไงเนี่ย ทำเอ้ยผมผมต้องเป็นไอ้คนนี้ว่ะเอ้ยมันมันจับจมูกเหมือนผมเลยเนี่ยคนเนี้ยไอ้คนซ้ายเนี่ย
เอาโอเคนะได้ฮะ
มันคันไงคันจมูกแล้วไง
ได้ฮะเออก็ตอนนี้นะฮะก็ผมรู้สึกว่าเอ่อฝั่งตรงข้ามเนี่ยน่าน่าจะจัดทีมกันเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราต้องเข้าเกมเลยดีกว่าไหมฮะ
เออครับ ใช่ อืมเนี่ย ยังไงเดียบีหนึ่ง
เออ เออแต่นี่เออแล้วตอนนี้ครับเมื่อกี้ผมดูแอบดูเวลาบนโต๊ะฮะรู้สึกว่าตอนนี้มันจะประมาณเกือบเที่ยงกว่าๆแล้วนะฮะ
เนี่ย ครับ
ก็ เดี๋ยวผมจะไปกินเอ่อตับหวานนะฮะกลางเอ่อที่ตรง
โอ้
กลางซอยนะครับไม่ทราบว่าคุณ
เออ นะครับ
จะไปด้วยกันกับผมอะฮะ
เออกิมจิหนึ่งผมว่านะครับ
<chuckles>
การจะกิน ตับหวานนี่มันต้องให้มันสุกๆก่อนนะครับ แต่มันสุกไปมันก็แข็งครับ
ใช่ครับ
มันต้องกินแบบตับตับตับมันจะแบบนิ่มๆนะครับ ข้างในนุ่มๆเนื้อเลือดชุ่มๆไปด้วยเนื้อครับนะใส่ข้าวคั่วนิดนึงนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ มันคงจะอร่อยพิลึกนะครับ แล้วอย่าลืมครับ ต้องใส่กิมจิด้วยนะครับ กินกับกิมจิเสิร์ฟมากับข้าวสวยอุด้งร้อนๆแล้วเกมมาแล้วฮะเฮ้ยพี่กิมจิเขาตัดไปหน้าไหนเนี่ย
ครับ เอ่อ หนึ่ง ถูกแล้วครับ
เออก็ใช่อะ
แผนที่ไมล์นะครับนะ
ไปที่เดิมนะ
ครับ
พี่การเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวพี่พี่กิมจิเขาเขาเขาเขินอายฮะเจอเราเอาไปดูเกมเลยเดี๋ยวไปดูเจอเราซุยใส่อะพี่กิมจิเปลี่ยนหนีเลยครับเขาเขาจะดูเราอยู่นะรู้ว่าเรากำลังอำเขาอยู่เขาเลยเปลี่ยนหน้าหนีไปเลยนะพี่กิมจินะเออนะฮะ <laughs> พี่พี่คะเอฟเฟกพี่อีทอีทเหรอคะคืออะไรครับน้องรูป Facebook หน้าตาน่ารัก
พี่อืดๆเหรอ
พี่คะเอฟเฟกพี่อีดอืดเหรอคะอืดอืดอีดอีดคืออะไรครับนะไม่เข้าใจครับโทรมาอธิบายได้ไหมครับน้องรูปไฟมืออะไรครับศูนย์เก้าศูนย์เก้าครับเจ็ดสี่ศูนย์แปดห้าตืดๆครับนะนะเดี๋ยวที่เหลือเอาหลังไมค์ครับนะเออนะอธิบายด้วยพี่ไม่เข้าใจนะน้องพูดอะไรออกไปครับนะที่อยากจะรู้ก็สักครู่นะยังไม่มีการเริ่มเลยนะฮะเออเศร้าหมองเนี่ยคู่นี้มันแข่งมาสี่แล้วนะใครบอกแข่งแค่ห้าครับผมมีทะลักนะอืมแล้วก็มาแล้วครับการแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วนะ
ใช่ อ่าแล้ว โอ้โฮ ก็ต้องดูครับ ฝั่งนี้ฮะ ตอนนี้ก็ยังอีกประมาณ ยี่สิบ กว่าวินะครับ ก่อนจะมีการเริ่มการแข่งขันนะ
กับ ครับผมเกมนี้ครับยังหนึ่งศูนย์อยู่ยังเป็นแบบที่สองแต่แข่งกันกันที่สองที่สี่แล้วไม่ชนะกันสักที
Insidious Gaming นี่ประวัติการเล่นเขาเป็นไงบ้างฮะ
กับ
ไม่รู้ใช่ไหม
ไอจีเนี่ยเขาก็วนวนเวียนวนเวียนอยู่ทางด้านของอ่าลีกสูงสุดนะขึ้นขึ้นลงลงนะแต่ พี วี พี เป็นทีมใหม่ครับเพิ่งขึ้นมาในลีกนี้นะครับ
ครับ
อืม
ตอนนี้ฮะก็ ผมจะไม่อยากคาดหวังอะไรเขาเยอะนะ เพราะว่า
อย่า
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาไปข้างหน้าแล้วเขาก็ไปกันอีกนะฮะ
ผมว่าเสมอเนี่ยแต่เขาคงจะโดนพี่กิมจิสั่งมาแล้วพี่กิมจิคงจะบอกว่าถ้าเกมนี้นะครับไม่มีการบุกกันนะเขาจะให้แพ้คู่นะนะครับก็บอกแล้วนะถ้าใครยึดตรงกลางได้ชนะไปเกมที่แล้วนะไม่มีใครยึดตรงกลางไงมันเลยเสมอกันเห็นปะตะกะนี้ยังใช้ได้ผลอยู่ครับ
อ่าแล้วตอนนี้ครับเป็น Insidious Gaming ครับที่ขึ้นมาก่อนนะฮะ
นะ ครับ
อ้อมไปดักเรียบร้อยแล้วก็มีการตั้งแนวป้องกันตรงนี้ฮะ
นะฮะ
เจอสเกลครับของทาง พี พี Missionary หนึ่งคันครับ และเก็บไปได้หรือเปล่าฮะ ต้องดูฮะ
ถ้ามันเสมอกันอีกจะมีรอบต่อไปไหมครับอยากรู้ปะอีกสิบนาทีผมจะบอกคุณ
ตอนนี้ให้สกอร์อยู่ที่
ครับ
หนึ่งศูนย์ นะ Insidious Gaming นำอยู่ครับ
เออ
แต่สงสัยนะฮะจากแมตช์เมื่อกี้เขาคงรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าแคมป์ต่อไปเนี่ยมันไม่ไม่ไม่มีหวังนะฮะ ต้องเริ่มมีการลุกกันบ้างนะและเจอหน้าสเกลไปแล้วครับ จะเก็บได้หรือเปล่า โอ้สเกลของทาง Insidious Gaming ฮะเจอกับสเกลของทาง พี พี Missionary ฮะอยู่บนเนินนะครับ ยิงลงไปไม่ได้เลยนะ
ครับ
ยิงอ้อมไปด้านหลังครับ อ้าว เป็นทางรถถังของ Insidious ครับ พังไปก่อนหนึ่งคันแล้วพังตามไปครับสำหรับรถถังของ พี พี Missionary
ใช่ครับ
โอ้โห ตอนนี้ยิงแลกกันไปฮะ หาต่างคนต่างหาที่หลบครับ
แล้วนี่ครับพยายามจะไล่มายิงและเป็น ไอ จี ครับที่บุกหนักครับอ้อมขึ้นมาถึงด้านบนเลยครับเนี่ยกำลังบุกลุกเข้าใส่ด้านของ พี วี พี Mercenary ครับ โอ้โหนะ นี่ครับบุกเข้าใส่แล้วมาแบบอครับมาหมดเลยครับนะ ใครที่แหลกครับ นะใครที่แหลกก็ไป ไปลองเปลี่ยนช่องทางดูนะครับมันมีเอ่อทวิตนะมี ที จี พี แอล ครับแล้วก็มีทางด้าน Wargaming นะครับมีหลายช่องทางนะ
ครับผม
อืม
โอเคฮะ ตอนนี้ครับเริ่มมีการลุกคืบกันเกิดขึ้นนะ
ครับ
แล้วก็กลับมาสู่การป้องกันเหมือนเดิมละ
นะฮะ
แต่ยังยิงแลกกันอยู่ครับ ยังยิงแลกกันอยู่เรื่อยๆนะ รถถังของทาง Insidious Gaming ยิงข้ามเนินไปฮะ และโดนฆ่าไปได้
แล้วสถานการณ์ตอนนี้ครับทางด้านของทีมที่บุกเร็วนะ ไอ จี เนี่ยฮะเสียเปรียบครับระเบิดไปอีกคันแล้วเหลือสี่คันครับ
อ้าว ตอนนี้ฮะ โอ้โห เริ่มตีตื้อมาครับ ตอนนี้รถถังของทาง พี พี Gaming ฮะ ไอ พี พี Missionary เสียไปสองฮะ
ครับ
ส่วนทาง ไอ จี Invictus Gaming น่ะ Insidious นะ ก็เสีย
ไอ
เอ่อ Insidious Game Insidious Gaming ครับ
ไอจีฮะ ครับ
เสียไปสองฮะ
ความหิวทำให้คนเปลี่ยนไปครับ นะ
อะไรนะ ตอนนี้ฮะก็เกิดการปะทะเกิดขึ้นครับ รถถังของทาง Insidious Gaming อ้าวกลับเป็นว่า ยิงนำไปได้นะอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ
โดนยิงยิงยิงทาง
ครับ
ยิงทางรถถังของ ไอ จี เนี่ยพังไปถึงสี่คันด้วยกันนะฮะ
ใช่ครับโอ้โหสุดยอด
ในขณะที่ตัวเองเสียไปสองนะ แต่เลือดหวานมากครับสำหรับทาง พี พี Missionary ฮะ
ครับ
ถ้า Insidious จะชนะต้องรีบบุกใส่นะตอนนี้ฮะ
ถูกต้องนะครับโอ้โหแล้วเนี่ยเหลืออีกสองคันแล้วครับแล้วอีกแค่สองคันเท่านั้นเนี่ยเหลือแค่สองคันเท่านั้นครับ
สามคันนะ
ชัยชนะจะบังเกิดครับและบังเกิดกับทีม พี วี พี ครับทำให้เราจะเสมอกันหนึ่งหนึ่งครับ
โดนยิงจากด้านหลังนะฮะเมื่อกี้นี้
โอ้โหนะครับ โดนยิงจากข้างหลังนี้มันเสียวนะ อืม
อ้าวแล้วพังหมดเลยฮะ เหลือรถถังอยู่คันเดียวแล้วเลือดนะ
เหลือคันเดียวแล้วไอ จี
ดูเลือดดิฮะ
ไอ จี เลือดหวานครับ เนี่ย แล้วโดนไล่ล่ามาครับไล่ล่าปาจิงโกะแล้วทางด้านของทีม ไอ จี โอ้แล้วเนี่ยลงมาชนตายไปเองฮะ ตายไปเองครับตะกี้เห็นเลยครับทางด้านทีม พี วี พี ครับลงมาเร็วครับแล้วพุ่งเข้าไปชนซากรถถังตายครับมีการหัวเราะพี่กิมจิยังหัวเราะเลยฮะเนี่ยฮะตายไปเองครับจะไล่ฆ่าเขาแต่ว่าเงิบครับ มันไหลลงมาจนโดนซากเพื่อนครับระเบิดตายไปเองโอ้ยตะกี้มันรถถังมันตายครับพี่กิมจิหัวเราะครับ นะพอพอแล้วพอแล้ว ปวดตับนะฮะ โอเค
โอเคฮะก็หมดไปครับกับแมตช์ที่สองนะฮะตอนนี้เสมอกันครับอยู่ หนึ่งหนึ่ง นะต้องมีการแข่งอย่างต่ำมาอีกสองแมตช์แน่นอนครับนะระหว่าง Insidious Gaming ครับปะทะกับ
PVP Missonary
กับผมตามนั้นนะฮะก็เดี๋ยวเรารอครับสัญญาณจากจอมทีวีครับส่งโฆษณามานะเราจะได้มีการพักกันเล็กน้อยฮะก่อนที่เราจะมาพักกันต่อไป